ต่อไปนะครับเป็นไซส์ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตเลยนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีโอกาสรอดสูงนะครับ นั่นก็คือ ไซส์ขนพายนะครับ หรือขนผู้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนไปดูนะครับว่านกที่เราสามารถนำมาป้อนแต่ละช่วงวัยเนี่ยมีวัยอะไรบ้างนะที่เราสามารถนำมาป้อนได้ เดี๋ยวเรามาดูวัยแรกกันเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือช่วงขนอ่อนนะครับ คือขนน้ำเนี่ยเขายังไม่มีเลยมีแต่ขนอ่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายนะครับ ของนกถ้าไม่มีความอุ่นเนี่ย น้องเขาก็อาจจะไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำสำหรับใครที่มี ตู้กบหรือที่ให้ความอบอุ่นกับน้องเขานะครับ โอกาสรอดเนี่ยก็ มีเยอะอยู่นะ แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ในการเสียชีวิต ก็นิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยยังไม่มีขน ดูจากลักษณะน้องเขาเนี่ย ผมว่าตาน้องเขาเนี่ยเพิ่งแตกนะครับทุกคนครับไม่ใช่ตาตกแล้วแตกเพ่งไม่ใช่ครับ คนละแตกครับหมายถึงว่าตาน้องเขาเนี่ยสามารถที่จะลืมได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นขนน้ำครับ แต่ก็เกือบจะเป็นขนพายหรือขนพู่กันแล้วนะครับ นี่เลยปีกเขาเป็นพายแล้ว แต่หัวเขายังเป็นขนน้ำอยู่เลย แล้วก็ตรงหลังเขาเป็น ขนน้ำนะครับโอ้ยคาเต็มท้องเลยครับทุกคนครับ โอ้ยหนูเป็นสีกรีนเหรอจ๊ะ น่ารักมากครับ กับไซส์นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีขนแล้ว แล้วก็มีขนอ่อนคุมเกือบจะทั้งตัวด้วยนะครับเอาแก๊กๆมาไงนี่ ผมว่านะครับแก๊กๆมาเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่า มาแสดงให้ทุกคนดูหรืออาจจะมากัดน้องก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับ แก๊กมาทำอะไร ไปบินเล่นตรงนู้น บายบาย ไปนะครับคนเก่ง ไปไปไป เฮ้ย มากัดจริงๆด้วยครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับเป็นไซส์ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตเลยนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีโอกาสรอดสูงนะครับ นั่นก็คือ ไซส์ขนพายนะครับ หรือขนพู่กัน นี่ หัวก็เริ่มที่จะเป็นพู่กันแล้ว ปีกก็เป็นพู่กันแล้ว หางก็เป็นพู่กันแล้ว เนี่ยครับ โอกาสรอดที่จะเยอะก็เยอะนะครับ ขนอ่อนก็คุมหมดแล้วครับทุกคนครับ หนูน้องเขาตัวเนี้ย โอกาสรอดสูงมากเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลูกป้อนนกฟอพัสที่ผมเนี่ยให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูนกกรีนชิคบ้างดีกว่านะครับทุกคนครับไป ตอนนี้ครับผมเนี่ยมาอยู่ที่หน้ากรงของกินซิปและเอาซิปเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเอาลูกของเขาเนี่ยมาให้ทุกคนดูนะครับ ไม่น่าจะให้ครับ ล่อมาก่อนครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับ นี่นะครับก็คือลูกของอินซิปและเอาซิปนะครับรู้สึกว่าตาจะแดงด้วยทุกคนครับ หนูตาแดงหรือเปล่าจ๊ะ ไซส์นี้นะครับผมเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับถึงแม้ว่าน้องเขาเนี่ยจะตัวใหญ่ก็ตามนะครับแต่ว่าน้องเขาเนี่ย มีแค่ขน อ่อนนะครับแถมขนอ่อนนิดเดียวนะครับถ้าอยากจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องรอโตกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือ ลูกป้อนแบบขนคุมนะครับนี่เลย และตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาอาหารของน้องเขาพอดีนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะป้อนข้าวให้ทุกคนเนี่ยดูกันนะครับนี่เลยอาหารป้อนที่ผมเตรียมมา หิวใหญ่เลยครับ ขอเป่านะครับร้อนมาก เอาลองไว้ ลูกป้อนช่วงนี้ต้องป้อนในบ้านนะครับทุกคนครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องเขาจะบิน หายไปเลยครับหรือบางทีก็อาจจะตามทันอยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องเขาเห่อปีกนะครับทุกคนครับ แล้วหนูตัวสีเขียวไม่กินเหรอ เป็นไงครับทุกคนครับน่ารักมากๆเลยครับ นั่นไงครับทุกคนครับ พูดถึงก็บินไปแล้วนะครับทุกคนครับ นั่นไงครับทุกคนครับบินไปอีกรายหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะเห็นนกลูกป้อนแต่ละช่วงวัยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะเลือกนกลูกป้อนให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับว่าใครเป็นมือใหม่ถ้ามือใหม่เนี่ยก็ควรที่จะเลี้ยงนก ตั้งแต่ขนพายถึงขนคุมนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่เคยเลี้ยงนกแล้วแล้วก็มีประสบการณ์นะครับก็แนะนำช่วงขนหนามนะอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกไซส์หนึ่งนะครับก่อนปิดคลิปนั่นก็คือ เอ้า หายไปไหนแล้ว หาย อ๋อลืมไปผมยังไม่ได้เอามาเลยนี่นาครับทุกคนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ได้เลยเจอ